Ed Sheeran ศิลปินระดับโลกที่ทั้งเก่งและรวยมาก เขานั้นมีทรัพย์สินอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ล้านบาทค่ะ แต่ใช้เงินต่อเดือนแค่หลักหมื่นเท่านั้น หลายคนคิดว่า Ed Sheeran ที่รวยมากๆ จะต้องใช้ชีวิตหรูหรา แต่จริงๆ แล้วเขามีชีวิตที่เรียบง่าย แถมเก็บเงินเก่งอีกด้วยค่ะ เขาจะมีเทคนิคการบริหารเงินก็คือ การแยกบัญชีและจำกัดงบใช้จ่ายต่อเดือน โดยเขาจะแบ่งเงินออกมาใช้ หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ สามหมื่นหกพัน บาทต่อเดือนค่ะ และบอกว่าถ้าเงินทั้งหมดของเขาอยู่ในบัญชีเดียวกันแล้วก็เขาก็คงจะใช้มันจนหมดไม่เหลือเก็บแน่ๆ ดีไม่ดีเงิน หนึ่งพัน ดอลลาร์ที่เขาเตรียมไว้จะใช้ทั้งเดือนก็อาจจะหมดไปกับแค่ค่าแท็กซี่เพียงอย่างเดียวก็ได้ค่ะ แต่ไม่ใช่ว่าเขาไม่ใช้เงินซื้ออะไรเลยนะคะ เขาจะชอบซื้ออสังหาริมทรัพย์ค่ะ และมันก็เป็นทางเลือกการลงทุนรูปแบบหนึ่งที่จะทำให้เงินนั้นเติบโตต่อไปอีกได้